เอามาเพื่อนๆ ไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์ ฮัลโหลเวิร์น ฮัลโหลเวิร์น <laughs> แดดดีโคตรๆ เลยวันนี้ ทานโยเกิร์ตด้วยกันค่ะ โยเกิร์ต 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 วิตามินป๊อปอาย แป้นแป้น Good afternoon. Hello world. Hello world. สวัสดีค่ะ อ่ะ ใส่เสื้อยืดก็ได้นะ เดี๋ยวจะหาว่าใส่สูทแล้วมันเวอร์ฮะ ใส่เสื้อยืดก็ได้นะ ไม่ต้องเวอร์ ใช่ปะ เอาหน้าสดมาให้ดูเด้อ อย่าลืมทา suntan sun protection 50 เท่านะ ตอนนี้ร้อนเผาๆ บนใบหน้าเหมือนกันนะ ขนาดทา suntan 50 เท่านะ ผิวหนังร้อนเผาวาบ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 นะฮะ Power of Solar Sun นะเพื่อนๆ Power UVB UVA นะคะ คือ power ของ Solar Sun นะคะ ตอนนี้หน้าพี่ยิ้มนะคะ ร้อนวาบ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 นะ ขนาดทา suntan protection 50 เท่านะคะ <laughs> กินโยเกิร์ตอ่ะ เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง ด้านหน้าตรงนี้ก็คือวิตามินอาหารเสริมนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องวิตามินอาหารเสริมให้ฟัง โยเกิร์ตก่อนนะ เอาเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เนี่ย น้ำมันตับปลา OMG 3 นะคะ มัลติวิตามิน 40 แร่ธาตุนะคะ เอาดูใกล้ๆ อันนี้มีขายที่เดียวในประเทศนอร์เวย์ ประเทศนอร์เวย์ผลิตเอง ผลิตเองขายเอง 38 ประเทศ 300 กว่าประเทศทั่วโลกไม่มีขาย นี่นะคะ น้ำมันตับปลา คุณภาพของน้ำมันตับปลาก็คือช่วยในเรื่องการอักเสบทุกอย่างภายในร่างกาย ช่วยทุกอย่างในเรื่องการอักเสบภายในร่างกาย หัวสมองอักเสบ มันสมองอักเสบ สายตาอักเสบ หู จมูก ปาก ในกะโหลกกะลาอักเสบ ตับไตไส้พุง หัวจิตหัวใจ กระเพาะลำไส้ กระดูกไขข้อนะคะ bone นะคะ Stop on the inside of the cell inside the bone infection. Stop, stop.
Anti infection นะ and stop infection inside the bone นะ cell inside the bone คือเซลล์ของที่เขาศัพท์ทางแพทย์เรียกว่ายีนนะฮะ GEN นะฮะ GEN เป็นศัพท์ทางแพทย์เรียกว่ายีน genius นะคะ ยีน genius ตัวนี้มันอยู่ในเซลล์โพรงกระดูก มันอยู่ในเซลล์โพรงกระดูกนะ โพรงกระดูกแขนขาร่างกายทั่วเนี่ยนะเป็นล้านล้านโมเดล เป็นล้านล้านโมเดลนะคะ เซลล์ตัวนี้นะคะ เซลล์ยีนนะคะ เซลล์ยีนนะคะ genius นะคะ มันอยู่ inside the bone นะคะ inside the bone มันเกาะในเนื้อเยื่อใน inside the กระดูก คือ inside the bone เซลล์ยีนนะคะ ยีน genius นะคะ เป็นเซลล์พิเศษนะคะ มันจะอยู่เป็นล้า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 นเม็ดยิ่งกับเม็ดสาคูอีก ยิ่งกับเม็ดสาคูอีก เวลาคุณเห็นเม็ดสาคูเทกระสอบเม็ดสาคูออกมา คุณจะเห็นกี่ล้านเม็ด คุณคิดเอาแล้วกันว่ากี่ร้อยล้านเม็ดนะคะ ของเซลล์ตัวยีนนะคะ ที่มันอยู่ในโพรงกระดูก ในโพรงกระดูก ในโพรงกระดูกนะคะกระดูกของร่างกายมนุษย์มีเป็น พันพัน พันพันชิ้น นะคะพันพันชิ้นเลยนะคะ กระดูกในร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะคะไม่ว่าแขนขาหัวกะโหลกก้านคอแผ่นหลังแผ่นหน้ากระดูกซี่โครงกระดูกตีนกระดูกนิ้วมือนิ้วเท้ากระดูกหัวกะโหลกกระดูกทุกอย่างนะคะ เป็นพันพันชิ้นในศัพท์ทางแพทย์นะคะ กระดูกในร่างกายมนุษย์เรานะคะ แล้วตัวนี้นะคะ น้ำมันตับปลาตัวนี้ OMG 3 ตัวนี้ไปช่วยสร้างเสริมให้กระดูกมันแข็งแรง เซลล์ในกระดูกมันแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ stop anti เกี่ยวกับ infection inside the bone โอเคเนาะนะคะ มัน stop นะ มันยับยั้ง มันหยุดการเจริญเติบโตของการอักเสบภายในกระดูกไขข้อทุกส่วนในร่างกาย ที่สแกนดิเนเวียนนะคะ ที่สแกนดิเนเวียน เขาจะให้เด็กทานน้ำมันตับปลา มัลติวิตามินนะคะ OMG 3 นะคะโอเมกาเทียนะคะ แล้วมัลติวิตามินนี้มี 40 แร่ธาตุ 40 แร่ธาตุนะคะ 40 แร่ธาตุในฟังก์ชันของ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ใส่แว่นตาแล้วอ่านให้ฟังนะคะ เออตอนนี้แดดส่องสันนะคะ ก็มันทำให้ร่างกายแข็งแรง เอามาเล่าถึงประวัติศาสตร์ history มนุษย์ไวกิ้งนะคะ มนุษย์ไวกิ้งนะคะ เริ่มต้นจากจุดสแกนดิเนเวียนนะคะ สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์กนะคะ เป็นเขาจะเรียกว่าดินแดนของมนุษย์ไวกิ้งนะคะ ไม่รวมถึงดินแดนหมีขาวดินแดนหมีขาวพวกรัสเซียนเราไม่รวมของมันนะเอาแค่สแกนดิเนเวียนนะคะเรียกว่ามนุษย์ไวกิ้งนะคะเขาก็ทานน้ำมันตับปลาตัวนี้นะคะ 1,000 ปีนะคะ 1,000 year นะคะ In Scandinavian we have no medicine นะคะ North ขั้วโลกเหนือเนี่ยนะไม่มีหยูกไม่มียานะคะแล้วทานน้ำมันตับปลานะคะ OMG 3คือปลาไซมอนปลาทุกชนิดที่ก็จับมาจากน่านน้ำทะเลนะคะมหาสมุทรคาบมหาสมุทร Atlantic Ocean นะคะน่านน้ำทะเล Atlantic Ocean นะคะ ปลาทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นปลา whale ปลา สากกระเบือยันเรือรบแบบที่มันอยู่ในน่านน้ำทะเลนะคะแล้วก็ปลาไซมอนนะคะปลาไซมอนนะคะปลาไซมอนคือปลาลักนะคะก็มีน้ำมันตับปลา OMG 3นะมันจะช่วยเรื่องเกี่ยวกับวิตามินดีนะคะเนี่ยแล้วก็จะบวกวิตามิน E วิตามินดีนะคะมันช่วยสำหรับผิวพรรณสายตานะคะ ยับยั้งความเสื่อมชราของสายตาไม่ให้ผ้าไม่ให้ฟางต้อกระจกต้อนะต้อเนื้อต้อแสงต้อสีต้อสากกระเบือยันเรือรบนะต้อสารพัดต้อนะที่คุณตาฝ้าตาฟางนะคะก่อนวัยกำหนดนะคะเพราะว่าแสง solar power ultraviolet นะคะหรือ pollution นะคะ pollution นะคะ power ของ solar ultraviolet บวกกับ pollution นะคะมัน windy นะคะมันสามารถ attack on the eye แล้วมันก็ทำให้ the eye is blind eye blind eye นะ blind eye นะ blind eye นะคือแบบตาฝ้าตาฟางตาบอดสีก่อนวัยกำหนดเนาะอันนี้ช่วยได้ดีที่สุดนะคะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากถามว่ามนุษย์ไวกิ้งสมัยก่อนทำไมกะโหลกใหญ่กะโหลกหนาสูง8 ศอกนะสูง8 ศอก10 ศอกร่างกายบึกบึนแข็งแรงออกเรือรบ ออกเรือรบนะคะข้ามทวีปไปทวีปข้ามทวีปไปทวีปจากทวีปยุโรปไปแอฟริกาจากทวีปยุโรปไปอเมริกาจากทวีปยุโรปไปออสเตรเลียนะคะไปกลับนะคะจาก ทวีป จาก ทวีปยุโรปไปถึง Ocean นะคะ Viking Mediterranean นะคะ Viking Mediterranean ก็เป็นภาษาสแกนดิเนเวียนนะคะ history เกี่ยวกับมนุษย์ไวกิ้ง 1,000 ปีนะคะในฐานะที่ I'm working and I have been working inside the museum นะคะ Jämtland Landsting นะคะ museum นะคะที่ประเทศสวีเดนนะคะก็ถึงรู้นะคะว่า History Viking Mediterranean นะคะไม่ว่าสวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กนะคะประวัติศาสตร์ชาติโลกนะประวัติศาสตร์ที่เขาเก็บสะสมมา100 ปี1,000 ปีถามว่าทำไมพี่กิมถึงรู้เพราะว่า I have been work inside the museum นะคะ in the Sweden นะคะ Jämtland Land Museum นะคะเป็นเครือข่ายของ Landsting นะคะ Landsting รวมไปถึงระบบสาธารณสุขโรงพยาบาลนะคะแล้วก็เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์ museum นะคะ โอ้ยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยเว้ย มันยิ่งพูดก็ยิ่งยาวยิ่งพูดก็ยิ่งยาวเนาะเอาเราพูดอยู่ว่าทำไมมนุษย์ไวกิ้งมันสูง8 ศอก 10 ศอกร่างกายแข็งแรงบึกบึนสมัย1,000 ปี มันไม่มียาไม่มีหยูกยาอะไรกินเลยนะถามว่าทำไมเขาแข็งแรงเขาฉลาดนะคะล่องเรือใบนะล่องเรือสำเภาเรือใบนะข้ามทวีปจากยุโรปไปอเมริกาจากอเมริกาไปออสเตรเลียจากออสเตรเลียไป Ocean backward to ยุโรปทำไมเขาทำได้นะนี่แหละนะ อาจจะรวบรวมไปถึงฟรานซ์นะคะฟรานซ์อิตาลีหรือว่าเขาก็เป็นมนุษย์ไวกิ้งนะคะแล้วก็อังกฤษก็เป็นมนุษย์ไวกิ้งเหมือนกันนะคะสเปนก็เป็นมนุษย์ไวกิ้งนะคะ แต่มนุษย์ไวกิ้งที่แข็งแรงที่สุดคือมนุษย์ไวกิ้งของภาคสแกนดิเนเวียนขั้วโลกเหนือเด้อนะก็อยู่กับความหนาวเย็นอยู่กับ snow -40 50 70 องศาอยู่กับขั้วน้ำแข็งอยู่กับขั้วน้ำแข็งนี่มันจะแข็งแรงกว่านะคะเขาก็ทำไมที่ทนหนาวทนร้อนได้ร่างกายไม่เจ็บไม่ปวดไม่มีการอักเสบภายในร่างกายทุกอย่างเพราะว่าเขาทานน้ำมันตับปลา OMG 3นะคะหาซื้อที่ประเทศอื่นไม่ได้นะคะประเทศนอร์เวย์ประเทศเดียวนะคะเป็นผู้ผลิตนะคะประเทศนอร์เวย์ประเทศเดียวที่เป็นผู้ผลิตนะคะ หาซื้อได้ที่ประเทศนอร์เวย์ประเทศอื่นไม่มีขายพี่คิมสำรวจแล้วทำไมถึงตอบเพิ่งพูดกล้าพูดคำนี้เพราะว่ามีเพื่อนที่ออสเตรเลียที่ออสเตรเลียก็ไม่มีขายนะประเทศออสเตรเลียขนาดซิดนีย์ใหญ่ๆก็ไม่มีขายแล้วก็ประเทศอังกฤษก็ไม่มีขาย ในยุโรปสเปนก็ไม่มีขายฝรั่งอิตาลีก็ไม่มีขายมีประเทศเดียวนะคะสวีเดนยังไม่มีขายเลย <laughs> นะคะมีที่ประเทศเดียวที่ผลิตเองขายเองในประเทศนอร์เวย์โอเคนะ ตบมือหน่อย Congratulations นะคะ นี่คือของดีจากสแกนดิเนเวียน จากประเทศขั้วโลกเหนือโอเคเนาะ และอันนี้ก็ จบแล้วนะเรื่องประวัติศาสตร์เกี่ยวกับมนุษย์ไวกิ้งนะคะเอาแบบย่อๆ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 นะไม่ยาวๆนะคะ กินกาแฟก่อนด้วย มีอะไรทักทายกันมา วันนี้แดดดีโคตรๆเลย ยืนนานๆก็ได้แดดได้ไอ้นี้สวิตามินดี power solar sun วู้ hello world hello world นานๆจะได้เจอที We have been waiting for long time. It's more than months, more than 1 month, more than 2 months. We need the power solar sun strong like this. We wait for 1 month, 2 months. I'm very jealous in Austrian, right? You say get the sun tan, sun shining very strong every day, day, every day, every day. But then in the part in Scandinavia, not north of the Europe like this นะ north of Europe นะ north of the global นะเรารอตั้ง1 เดือน2 เดือน3 เดือนถ้า winter เรารอไปเลยอีก5 เดือนนะคะ3 เดือน4 เดือนเราไม่ได้เจอแสงพระอาทิตย์อีกแล้วนะคะ November December January นะคะนะNovember December January เราจะไม่ได้เจอนะคะ <laughs> เราจะไม่ได้เจอแสงอาทิตย์อีก 3 เดือนนะคะ แล้วตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีนิมิตหมายที่ดีว่า natural balancing <laughs> โอเค September natural balancing นะคะ ก็เลยได้ solar power ultraviolet นะคะ แสงของ UVB UVA นะคะ ไม่กลัวหน้าดำไม่กลัวตัวดำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว November December นะคะพฤศจิกาธันวามกราเราจะไม่ได้เจอแสงแดดอีกแล้ว3 เดือน4 เดือน <laughs> กูหนาวอีกแล้ว-30-40 องศานะคะ จะไม่ได้เจอแสงพระอาทิตย์อีกแล้ว แล้วก็ไปนู่น the end of February March April ถึงจะเจอ solar sun อีก <laughs> ค่ะนี่คือความรู้สึกของมนุษย์ชาวสแกนดิเนเวียนต้องมีความรู้สึกเหมือนกันนะคะ power solar ultraviolet นะคะ แสงพระอาทิตย์ที่ร้อนแรงแบบนี้ มันทำให้คนสแกนดิเนเวียนยิ้มค่ะ smiling happy in the heart, happy of the feeling, happy happy with the sun, happy with the power solar sun นะคะมันสามารถเป็น balancing, natural balancing นะ มันทำให้ making the human being in Scandinavian more happy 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 นะคะ because the serious work นะคะ seriously นะคะ many many million people ก็ seriously working นะคะ แต่ when เขา get out from the office เขา get out from the house เขา sit down the terrace of the house like this เขา get the power of the solar sun นะคะ เขาสามารถ development the natural balancing of the power solar sun เนี่ยสามารถทำให้จิตใจมนุษย์เนี่ย feeling นะคะ feeling นะคะ in mind, feeling in mind นะคะ more happy and happy happiness นะคะ make people feel happy แล้วก็ make people feel like psychology นะคะ psychology จิตวิทยานะ จากเป็นคนที่หงุดหงิดโมโหง่ายหวนผุนผันพันเล่นหงุดหงิดโมโหง่ายกลายเป็นคนที่แบบโอ้เยือกเย็น Very good, thank God, thank Jesus, thank Helen, thank Universal, thank the sun, the moon, the star, keep me warm it. <laughs> Creative of the human being to be happy life, happy life, happy life. 2-3 days from now this week. Thank God. Thank Angel Leganet. Thank spiritual of the universal นะคะ จบ <laughs> นี่คือ natural balancing นะคะ make people happy นะคะ โอเค แค่นี้เนาะจบบริบูรณ์แบบอ่ะกินข้าวก่อน บ๊ายบาย